ต้มอ่ามีบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพี่น้องอยู่บ้านไอ้สิงเพิ่นนี่ตัวเกี้ยงๆนี่อืมมีหยังบ่ตัวกลางๆนะตัวกลางตัวใหญ่นะอ่าตัวกลางตัวใหญ่นั่นแหละตัดไม้เตรียมเฮ็ดอันน่ะให้เพิ่นเนาะพี่น้องบ่อนไว้ถ้วยไว้บ่วงให้เพิ่นนั่นแหละอืมสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าสิเป็นทางต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวแอ้น Studio หรือว่า Facebook Fanpage บ่าวแอนอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเปิดภาพมาตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพี่น้องบรรยากาศอยู่บ้านของไอ้สิงเพิ่นหรือว่าอยู่กระท่อมของไอ้สิงเพิ่นหั้นแหละนะพี่น้องเนาะนี่แหละก็จะมาถามเพิ่นว่าเป็นจั่งใดหลังจากที่ได้นอนกระท่อมใหม่นอนหลับฝันดีบ่เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็จะมาอัปเดตบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพี่น้องคืออันเมื่อวานเนี่ยทางไอ้สิงเพิ่นว่าสินึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะพี่น้องก็เลยจะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะอ่าซึ่งมื้อนี้นี่แหละทางเฮาก็จะต่อเติมบ่อนเกยเนาะพี่น้องเกยดังไฟให้ทางไอ้สิงเพิ่นนั่นแหละพี่น้องก็จะเอาเพชรตังอ่าต่อออกไปเนาะพี่น้องแล้วก็จะเฮ็ดบ่อนไว้ถ้วยไว้บวกให้เพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องยามฝนตกฟ้าลงก็จะได้มีบ่อนดังฟืนดังไฟเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเคนะพี่น้องก็ซั่นก็เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาก็จะได้เข้าไปหาทางไอ้สิงเพิ่นเนาะก่อนจะเข้าไปหาไอ้สิงเพิ่นก็จังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปบ่แอนก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจเด้อพี่น้องเด้ออายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยเดินทางไปไสกะอ่าเนาะพี่น้องเนาะโอเคก็ซั่นก็จะเข้าไปหาทางไอ้สิงเพิ่นก่อนนะพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพี่น้องนี่แหละเนาะพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพี่น้องเป็นจังไดเด้นอนคืนนี้นอนหลับฝันดีบ่ได้กระท่อมใหม่เนาะพี่น้องเนาะอ่าผิดแหละมามาบัดนี้ก็ดังไผกุ้มๆเฮ็ดหยังเด้บาดนี่
โอ้ยต้มน้ำ
อ่า สบายดีไอ้สิงอ่าเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
ไปดิ โอ้ยต้มน้ำ
ต้มน้ำ
แม่น
ต้มน้ำเฮ็ดหยัง
โอ้ยลวกหมี่
ลวกหมี่
แม่น
โอ้หม้อหยังอันนั้นน่ะ
โอ้หม้อนึ่งข้าว
นึ่งข้าว
แม่น
นึ่งข้าวเองมื้อนี่
แม่น
สุกเป็นที่เรียบร้อย
แม่น
โอ้ทางไอ้สิงนี่ก็ทอดไข่เป็นได้เนาะ
เป็นเป็น
โอ้สิต้มหมี่กินต้มหมี่กินกับข้าวเลยมื้อนี่
แม่น
คือบ่ต้มไข่กินกับ
โอ้ยต้ม
อ๋อต้มหมี่
เอาง่ายๆนะ
เปิดเบิ่งดูบ่แม่นมันสุกแล้วบ่จักน้ำนะหั่นเด้โอ้ยต้มได้แล้วซะไปเอามาต้มเอามาต้ม อืมเป็นจังไดนอนคืนนี่อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ไว้เป็นระเบียบเพียบห้อยได้มามื้อนี้ปัดกวาดไว้สะอาดสะอ้านแล้วมื้อนี้โอ้โธ่ไว้ดีแล้วบัดนี้เพิ่นก็ฮู้จักไว้ของนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็หลังจากที่เพิ่นนอนแล้วเพิ่นกู้เพิ่นก็พับไว้โอ้พับก็เป็นเนาะไผบอกวิธีพับนี่นะ
โอ้ยแบบเองเลย
พับเองเลยโอ้โพมแพปกเนี่ยหลังจากที่เพิ่นตุ้มแล้วนะพี่น้องนี่เลยเพิ่นก็เอาไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยเครื่องของเพิ่นนี่เพิ่นก็เอาไว้ดีนะทางไอ้สิ่งเพิ่นนี่ก็ได้ถือว่าเป็นคนแบบว่ามีความรู้เนาะพี่น้องแบบว่าเข้าใจคนง่ายหั้นนะถึงเพิ่นนี่บ่เป็นอ่าบทเรียนก็ได้หั้นเด้ต้มอ่ามีบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพี่น้องอยู่บ้านไอ้สิงเพิ่นฝันยังบ่นอนคืนนี่
โอ้บ่ได้ฟันจังได
บ่ได้ฝันบ่
แม่น
ยันว่าฝันดีก็บอกแน่
ๆบ่ได้ฟันจังได
<laughs> อ๋อนอนหลับครับบ่คืนนี่
โอ้บ่รับคักปานใดเลย
เป็นจังไดน่ะ
บ่ค่อยรับเลย
เป็นจังไดคือบ่หลับตื่นเต้นบ่
แม่นๆ
อ๋อยุงบ่ได้กินบ่คืนนี่
โอ้ยุงบ่มีเลย
ยุงห้องไห้แล้วคืนนี่เนาะ
แม่นๆ
อืมเออๆๆนี่แหละไอ้สิ่งเฮ็ดกินยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะเออต้มหมี่ยามเช้าคือบ่ต้มใส่ไข่นำประหยัดไข่บ่
แม่นๆ
<laughs> คันเฮ็ดกินแล้วเฮ็ดกินทีละอย่าง
แม่น
คันเฮ็ดกินไข่แล้วคือก็คือกินไข่
แม่นๆ
กินหมี่ก็คือกินหมี่
แม่น
โอ้เบิดจักถุงแล้วต้มหมี่นะ
โอ้ยหาก็สี่
แล้วก็สี่ถุง
แม่นๆ
อืมแสดงว่าซองแก๊สนี่ได้หลายมื้อเติบได้เนาะ
แม่นๆ
อืมคือมื้อนี้ทางเฮาหาสิพาเจ้าเฮ็ดอันนี้ได้สิ่งนี่แหละนี่เฮ็ดเกยออกมานี่เฮาไปหาตัดลักมาแล้วก็เฮ็ดเกยจักหน่อยบ่าวบ่าวแซนเพิ่นเข้ามาเพิ่นสิซื้อไผตังเข้ามาแล้วก็เฮาก็กวบลงในนี่หั้นนะเวลาฝนตกจะได้มีบ่อนดังฟืนดังไฟแล้วก็จะเฮ็ดฮ้านหิ้งให้เจ้าพร้อมเออคือบ่าวแซนเพิ่นถือผ้ามาแล้วเนาะเออจักหน่อยเฮาเข้าไปตัดลักนี่ตัดได้บ่เนาะเพิ่นก็อยากให้ตัดอยู่บ่
ตัดอยู่แล้ว
ตัดเล็กๆน้อยๆเนาะเออเอาลักงามมาเลยส่วนลักตัวนั้นเฮาก็สิบ่ได้ตัดออกตัวน่ะเฮาสิผูกให้ต้นไม้เลย
แม่น
ตัวนั้นน่ะเพราะมันเป็นต้นไม้แต่ว่าตัวนี้เฮาอาจจะได้ตัดออกนี่สองสามต้นนี่แหละนี่ตัดออกมาแล้วก็เฮ็ดบ่อนไว้บ่วงก็ได้อันนี้ฮะบางทีเฮาก็นี่แหละสิตัดแต่ขานี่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 ตัดออกแต่ขานี่ไอ้ซิงนี่
แม่น
ตัดออกขานี่ขานี่ขานี่แล้วก็เฮาก็เอาตะปูมาตอกนี่เลยเฮ็ดห่านบ่วงเลยเฮาก็เฮ็ดแค่ช่องลักนี่ช่องลักคูช่องลักนี่ตัวนี้เฮาก็ปะไว้เลยตัวนี้เฮาตัดออกแต่ตัวนี้นี่หัวออกตัวนี้ แล้วก็เฮ็ดนี่แล้วก็ตัวนี้ก็ผูกมานี่เลยนี่ผูกมาใส่ตัวนี้เลยนี่ แล้วก็แค่พังอีกลักหนึ่งในนี่ก็ได้ เออ จังหน่อยเจ้ากินข้าวแล้วจะพาตัดไม้ จะได้มีบ่อนไว้บ่วงไว้ถ้วย คือมีทั้งบ่อแซนเพิ่นก็ ทั้งไม้เพชรก็สั่งซื้อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาได้
แม่น
บ่ว่าสิเป็นพวกถังน้ำ ถังน้ำให้เจ้าใส่น้ำ มา นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้แหละ น้ำนี่ไปตักเอาใช้ในหนองนี่บ่
เพื่อไปเอาอยู่
เออไปเอาอยู่สร้างผมบ่เออแม่นแล้วเขามานึ่งข้าวนึ่งน้ำมันจัง
แม่น
สะอาดสะอ้าน ถ้าว่าเขาอาบอาบได้อยู่อยู่น้ำหนองแต่ว่าเขานึ่งข้าวมันก็น้ำมันจะขุ่นแน่แหละคือว่าแหละ มันก็เลย ให้ซิงเพิ่นไปเอาอยู่พุ่น นั่นดิโอ้ยสุกแล้วกินโลด บ่ได้ปะเนาะนางสติ๊กนี่มันกระทุนนี่
โอ้บ่ได้ปลาน่ะ
เอ่ออาวุธป้องกันตัวบ่
โอ้ยเอาไว้ยิง
<coughs> เออ อืมๆ คือบ่กินได้นี่
โอ้ยเอาไว้ก่อน
เอาไว้ซะก่อน
นั่นแหละ
โอ้ ไปเฮาหาตัดไม้ไปซะ ตัดไม้เป็นอันนี้ อีกลักหนึ่งแล้วก็ ตัดซองซองลักมาใส่นี่แล้วก็ ก็แล้วไปใส่ผ้าเจ้า อ่าผ้าไหมบ่นี่เบิ่งดู
เอาใหม่เลย
โอ้ขาวอยู่เข้าอยู่บ่ บ่ได้พ่นเนาะ
บ่ได้ผล
มันมีอันหินพ่นมันก็สิเข้าอยู่ตัดเอานี่นี่ได้บ่เพิ่นให้ตัดบ่ หรือว่าจังได นี่ไอ้สิงลำนี่นี่ นี่ตัวเกียงๆนี่ มีหยัง บ่ตัวกลางๆนะตัวกลางตัวใหญ่นะ อ่าตัวกลางตัวใหญ่นั่นแหละ ตัดไม้เตรียมเฮ็ดอันน่ะให้เพิ่นเนาะพี่น้องบ่ไว้ถ้วยไว้บ่วงให้เพิ่นนั่นแหละ ใส่ไว้บ่วงมันจังบ่เกะกะบ่นอนของอ้ายแล้วแหละ อ่าตัดนั่นแหละ ได้อยู่สองลัก ผ้าบ่พ่นเนาะ
แม่น
โอ้ขาวอยู่แต่มันบ่อยากเข้า คิดว่ามันเข้ามันขาวอยู่แต่มันบ่เข้า ต้อง เก็บเอาหินมาพ่นมีบ่หินเพิ่นถิ่มแถวนี้
บ่มีได้
หินเฮ็ดหนทางอะได้ตัวก้อนใหญ่ๆนะบ่มี
บ่มีนะ
เออมันมีพอเก็บมาพ่น เดี๋ยวบ่แอนมาสิแนมเบิ่งตามหนทางเจ้าว่าเพิ่นมีบ่จักตัวที่เพิ่นถิ่ม บ่อนที่เพิ่นโบกอัน ทางบ่อนมีครัว พ่นได้หินตัวนั้น อันนี้มันบ่เข้าเนาะพันกระแต่งกระแต่ง อืม ตัดลายก็บ่ได้ได้ไม้เพิ่นเนาะ เพิ่นว่าได้ยันเพิ่นว่า โอ้มีหยังอะน่ะ หมุนออกมาน่ะฮะ <laughs> มีดวงหมุนออกมาได้น่ะ ถือมีแทมาวานนี่ผัด ลืมเอาให้เอาใส่ถุงกลับเมื่อคือเก่า เดี๋ยวเขามาตอนเที่ยงก่อนจะเอามาให้ ไอ้สิ่งเราจะหมักมัดเซอร์ๆนะพี่น้องแบบตูนบอดี้สแลม ตูนบอดี้สแลมนี่เพิ่นก็มัก แบบเซอร์ๆไปซี่แหละ อ่า ดึงดึงสักมาพี่มันเกะกะบอลเฮาอ่า ตัดเอาสุดปลายเลย อ่า มันบ่เข้าเนาะพี่น้อง อ่าตัดหันแหละพอแล้ว โอเค เคยเบิ่งซ้ายเนาะ อืม นี่ดิลำนี่ตัดลำนี่ต่อนี่ ไอ้สิง นี่ลำตัวนี้ลำเกี้ยงตัวนี้ อืม หมดแดกเนาะ
หมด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 
<laughs> เออ ผ้ามันบ่เข้า กระแต่งกระแต่งอยู่ อืม นี่แหละตัดใกล้ๆกระท่อมเพิ่นนี่พี่น้องเอาเล็กๆน้อยๆเอาหลายเพิ่นก็สิว่าได้ไหมเพิ่นเนาะพี่น้อง เออ เอาสักเข้ามาในเพิ่นแหละ บ่ได้ไปใช่บ่มื้อนี้
โอ้วนไปทางไหนเลย
อ๋อ อ่าตัดไปซั่นแหละตัดไปซั่นแหละ จงไว้ไปซั่นแหละจงไว้เป็นงามไปซั่นแหละ โอเค ตัดเลย อ่ะโอเคเราก็ได้สองลำ ไอ้สิงมาอีกลำหนึ่งพอ พี่มาเอาลำนี่ ขาดบ่ นี่ไอ้สิง ลำนี่ อ่ะ นี่ลำนี่ขาดบ่เจ้าอะตัด ขาดบ่ นี่แหละนี่ลำ นอกนี่ ผ่านมันบ่อยากเข้า คือไอ้สิ่งนั้นมันจะ เราเข้าใจง่ายเลยพี่น้องเราเวลาที่เราเว้าไปเราก็เฮ็ดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แต่ว่าคนอ่าแค่ขาดโอกาสเนาะพี่น้อง ขาดโอกาสในชีวิต อืม คนบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซา โอ้แข็งเนาะไม้นี่ แข็งเลยไม้นี่เสียงดังแต้งแต้งนะพี่น้อง ผ้าบ่เข้า อ๋อมันสิแข็ง เอาพี่น้องเอ้ย ก็ตัดไม้เป็นลำที่สามเนาะพี่น้อง ผ้าบ่อยากเข้ามันก็เลยอ่าตัดอยู่นี่เลยชิงอ่าแต่ตัดนั่นแหละแม่นแม่น อ่า เพิ่นจะเป็นคนบ่มักปากนะพี่น้องแต่ว่าเวลาที่เราสั่งไปหั่นสั่งนี่เพิ่นก็จะ เฮ็ดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย แบบคนอยู่ตัวคนเดียวบ่ได้ ค่อยมีหมู่มีคู่หั้นแหละพี่น้องก็เป็นคนที่แบบว่า บ่ค่อยมักปากหั้นนะอ่า โอเคสามลำก็พอแหละ อ่ะเอาตัวนี้เราออกตัดเลยออกไปพู อ่ะตัวนี้ปะไว้นี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวไปเลยเราจังเอา อ่ะตัดเครื่องเลยไอ้สิง อ่านี่แหละตัดนี่เลยที่ว่าเห็ดห่านบวกให้เจ้า ตัดนี่ก็ได้ นี่ เครื่องเลย อ่า หมดแดงเนาะ <laughs> บรรยากาศช่วงเช้าๆเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ อ้าวโอเคลีออกแน่ตัวนี้ไอ้ชิง อ้าว โอเค เอา โอเคได้แหละในใช้เสียมเจ้าไอ้ชิง เออ นี่นะพี่น้องจะเฮ็ดบอลอ่า ไว้ถ้วย โอ้ เด้นี่ร่อนเอาได้เอาร่อนเอาด้ามตัวนี้ได้บ่ หรือมันบ่ออกบ่ <coughs> ยันบ่ออกอยู่ เบิ่งมันคือสิแดน บ่ออกเลย เออ เฮ็ดประมาณพอได้ปะได้เนาะพี่น้อง นี่แหละ เฮ็ดหันถ้วยหันบวงให้สิงเพิ่นเนาะพี่น้องนี่ นี่แหละเฮ็ดบ่อนนี้ เฮ็ดบ่อนนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็ เฮ็ดบ่อนนี้นี่นี่เด้ นี่ตอกใส่กับต้นไม้เลยนะพี่น้องนี่เด้ ก็มีแต่ตัดปลายต้นไม้ตัวนี้ทิ่มเล็กๆน้อยๆ ก็ผูกแค่นี้แหละผูกให้ต้นไม้ตัวนี้เลย เอาพี่น้องเอ้ยหลังจากที่เฮ็ดเทียมแล้วก็สิให้ทางไอ้สิงแล้ว ขุดอยู่นี่แหละสองลักเนาะพี่น้องนี่ ขุดอยู่นี่และสองลักนี่เด้ขุดให้มันเซิงกับไอ้นี่ไอ้สิงนี่ ขุดเลยตัวนี้ก็ขุดให้มันเซิงกับลักเลย ขุดให้มันเซิงกับเสาตัวนี้ อืม นี่แหละขุดนี่นี่ ให้มันเซิงกับเสาตัวนี้เสาต้นไม้เอาต้นไม้ตัวนี้เป็นหลักเลยนี่เอาขุดนี่เลย นี่ เออขุดออกมาพี่ก็ได้ ปาไว้ สิใหญ่นี่อ่านี่ โอเค นี่ก็ขุดนี่เลยทีนี้ก็เลย เข้าเนาะเทียมก็ได้
งาน
<laughs> เข้ากับฟ้า ขุดน้อยๆก็ได้ ขุดน้อยๆลงไป ได้เลยปะจัก อ่าโอเคเบิ่ง นี่เด็กกลับเอาทมเลย อืมแล้วก็ได้ลักหนึ่งเนาะพี่น้อง เห็นห่านไว้บ่วงไว้ถ้วยชั่วคราวเนาะพี่น้อง เสริมซ้ำได้ดินได้ดอนให้เพิ่นบอนใหม่แหละ อืม คันซื้อดินบอนใหม่ให้ก็จะไปอยู่อยู่บ่
ยังบ่รู้
ฮะ
ยังบ่รู้เลย
เออยังบ่จักบ่เพราะว่าทางซุมเฮาสิหาซอกซื้อดินให้ได้
ได้ได้
เออ พอได้เจ้ามีดินมีดอนของตัวเองนั่นแหละ หรือว่าผูกพันกับบอนนี่บ่ อยากอยู่บอนนี่บ่ แต่เพิ่นขายเพิ่นยัดขายแพงอยู่ในนี่มันหน้าทางเนาะ
แม่น
นี่แหละเนาะพี่น้องเฮ็ดบ่อนห่านไว้ถ้วยไว้บ่วงให้เพิ่นชั่วคราวก่อนเนาะพี่น้อง มันจังมีบ่อนจุ่มบ่อนเซาอันนั้นมันมาลุงตุงติ่งโพดในในเนาะพี่น้องบ่จักน้ำแน่ อ่าเสื้อผ้าแน่ ก็เลยพากันออกมาเฮ็ดอันนี้แหละ ก็จะเฮ็ดติดกับตกไม้เลยเลยพี่น้องกกไม้บ่แอนสิตัดออกนี่ ตัดออกครึ่งหนึ่งนะพี่น้องเอาต้นไม้เป็นเสาเลย ตัวนี้ก็ตัดออกครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งส่วนสองต้นนี่ก็ปะไว้บนนี้คือเก่าเนาะ นี่แหละ บ่ได้เฮ็ด ยามเช้าๆจักหน่อยพุ่นแหละก็จะกลับเข้ามาใหม่นะพี่น้องทำบ่แอนก็ได้ พอแล้วสิง เออ เอาเอาลงเลย หยุดก่อนหยุดก่อนเอาทางนี้ลงทางนี้ เอา เอา <coughs> อืม เจ้าหน่ะก็ตอกหัวมันเลยตะปูตอกหัวมันเลย นี่เลยนะพี่น้องก็จะเฮ็ดแบบนี้ ไม้กาดแค่นี้ไอ้ซิงกาดแค่นี้เลยตัวนี้ก็กาดแค่นี้ตอกแค่นี้เลยนี่เลย ตอกแค่นี้แล้วมันจังสบายก็มีแต่ตัดตัวนี้ออกไอ้ซิงนี่ ตัดตัวนี้ออกนี่ตัดตัวนี้ออกนี่ตัดขานี้ก็ได้ตัดขานี้ แล้วก็ตัดขานี้ให้มันให้มันวิดตอนที่เอาไผ่ตังมาใส่นะอ่ะตัดเลยก็ได้เดี๋ยวมาจะหน่อยก็จังเฮ็ดต่ออันอันนี้เฮา บนไว้อันถ้วยบ่วงเฮานี่ตัดครึ่งหนึ่ง อ่ะยับขึ้นอีก อ่าทำนั่นแหละ อืม พอดีเอาต้นอันนี้เห็ด อันเศร้าเลยจักต้นหยังอันนี้ฮะ ต้นมะคีรีนบ่หรือว่าใด เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ เอาขอจบคลิปแค่นี้นะพี่น้องเนาะเอาไว้คลิปหน้าคลิปใน อี พี หน้า อี พี หน้าจึงพ้อกันให้แล้วนะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยว อี พี ต่อไปก็จะมาพ้อกับบ่าวแอนและก็ไอซิงอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้องอ่ะขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจเด้อพี่น้องเอาไปก่อนสบายดีแหละสวัสดีพี่น้อง